ดีชาว haloplay ห้าห้า ทุกคนนะครับ วันนี้เอาเกมใหม่มาเลย เพิ่งไปเจอใน store ไทยเรานี่เลยนะครับ เป็นเกมแนวแอคชั่นเนาะชื่อว่า Sword Hunter นะ มันก็จะเป็น เป็นค่ายที่แบบอินดี้อินดี้หน่อยเกมมันก็จะสไตล์อินดี้อ่ะ มาดูกันว่ามันดีไม่ดียังไงมาเดี๋ยวเล่นให้ดูปั๊บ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 ก็คือการแตะหน้าจอไปเรื่อยๆเนาะไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็มีการ dash เนี่ยไถไปไถมาไถไปไถมาอย่างนี้ก็จะ dash นะครับหลบปึ๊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 บพอเกจนะมันจะมีเกจด้านขวาล่างนะครับพอเกจเต็มร้อยเนี่ยก็สามารถใช้เปิด ulti นะใช้ ulti ซัดใส่ศัตรูได้นะปึ๊บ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 นี่ auto attack ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ ต้องเคลียร์ chapter ที่ ห้า เรียบร้อยแล้วถึงจะกด auto ได้ ตอนนี้ก็กดเองไปก่อน แต่แต่เองไปก่อน ปั๊บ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 ใช้ความคล่องของนิ้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาที่เวลาที่ศัตรูมันจะโจมตีเรา มันก็จะเป็นสีแดงขึ้น เราก็จะสังเกตได้อย่างง่ายๆนะอ่าทีนี้พอจบแล้วก็ให้เลือกของเลือกมาเลือกสายฟ้าละกันสายฟ้าก็จะมี cooldown เมื่อใช้ครั้งก็จะมี cooldown นะอ่าลบเนี่ยเป็นสีแดงก็ลบเอาไประเบิดเนี่ยเกมไม่ยากนะ เล่นให้ดีๆปึ๊บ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 หลบเก่งๆหลบเก่งๆปั๊บปั๊บปั๊บสไตล์สมไรเออก็เลือกของสำคัญสำคัญเนี่ยอย่าไปเลือก movement speed บวก ห้าสิบเนี่ยไม่ต้องไปเลือกทุกคนไม่ได้เรื่อง นี่ให้เลือกอันนี้ปั๊บมาไป power up ด้วยมาเปิด ulti เอ้ยนี่ล่ะถ้าอย่างเท่ถ้าอย่างเท่ทุกคนว้าจะ dash ไปไหนฮะมึงจะ dash ไปไหน บอกเลยเลยว่าเกมนี้นะเฟียวยันเล็บนะทุกคนเฟียวยันเล็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บไถไปเฮ้ยบ้าแบก เอ อี แปดห้า เอ อี แปดหกมาทุ่มใส่เราแล้วไงอ่ะทำไงอ่ะแล้วมันหายไปไหนไม่โผล่มาล่ะ สับไม่ยั้งสับรัวๆสับไม่ยั้งสับไม่ยั้ง ผ่านแล้วทีนี้ก็ เลือกเป็นโล่แล้วกัน ไม่ได้แมว เพิ่มเป็นเลือก Max เอช พี เฮ้ยเจอบอส บอสมาเลย บอสมาแล้วบอสมาแล้วสับ นั่นไง นั่นไงเฮ้ยตัวนี้มันอึดไม่ธรรมดาเหมือนกัน พวกเด็กแว้นแก๊งเด็กแว้นแก๊งเอ้ยหลบก่อน จะชนเรานี่นะ วะ ผิวจ้าด โอ้โห ยังไงโอ้โหช้าเกิน ช้าเกิน ดู น้องดูพี่ไว้น้องดูพี่ไว้พี่มันไวเหลือเกินอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นการรับของครั้งที่สองมันก็จะเลยจะต้อง ดูวิดีโอสักก่อนนะ แล้วค่อยรับของ นานด้วยวะ อ่ะต่อ ฮิวแล้วกัน ฮิวพลังเอ้ยดีเพิ่มอันนี้เป็นร้อย ถ้าถ้าเกิดว่าเราเลือกของซ้ำๆมันก็จะเพิ่ม ค่าความแรงขึ้นไปอีกเพิ่มเลเวลของของสิ่งนั้นขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะ เหมือนจะเต็มที่เลเวลสามมา อันนี้เรียกสล็อตเหรอ สุ่มวะ วงล้อแห่งโชคชะตา นำข้ามาเจอสิ่งนี้ ปุ๊บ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  อีเป็นไงล่ะพลิ้วไหมพลิ้วไหมล่ะ อี เจอแม่สาวซามูไรคนนี้เข้าไป ฝีมือเธอช่างไม่ธรรมดา นี่ไงล่ะเปิดอันตีเข้าไป อ่าเพิ่ม Thunder ไป อ่าเพิ่มสายฟ้าไปเป็นเลเวลสอง พุช ว้าวเจอแกงเด็กแว้นอีกแล้ว ยังไงล่ะ แกไม่มีทางหลอดคมดาบของฉันไปได้นะ โอ้ยนี่ตัวใหม่ตัวใหม่ ว้า ริวแท้ เฮ้ยอันนี้เดี๋ยว อันนี้ดีกว่าเลือกเลือกของใหม่ของใหม่ ปั๊บ skill ใหม่เลือก skill ใหม่ก่อน ว้า เทจัด เฟี้ยวจัด ไอ้พวกเลเวลของ ตัวละครแล้วก็อาวุธเนี่ยเดี๋ยวต้องไปอัพข้างนอกนะหลังจากที่เรา ผ่านด่านเรียบร้อยแล้ว มันจะมีสิบ stage ก็คือมันจะมีสิบด่านนั่นแหละคุณก็เล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน เล่นไปเรื่อยๆก็จะมีของระหว่างด่านให้เราเลือกปั๊บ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  มันก็ต้องเลือกอันนี้สิเอ้ย เลือกอะไรเนี่ยเพิ่มดีฟง defense ไม่ต้อง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็นไงเราโอ้โหเดือดจัด มาร้อยตายร้อย นี่ไง อยู่ อยู่เลย อยู่เลย เอ้ยพวก เป็นไงแบกเสามาเหรอ แบกเสามาทุ่มใส่เหรอฮะ ยังไง อี นี่เพิ่มเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เลเวลสามแล้วมา นี่รับ อันล่างมา เฮ้ย เราเจอบอสเขาแล้ว บอสตัวนี้มันจะอาจจะไม่ธรรมดาแน่ๆเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหลบก่อนโอ้โหโดน โดนทับโดนทับ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เว้ย เอ้ยมันมีพวกกีกี้ออกมาด้วย สาบดีครับ เปิดอันติ โดนไหม โดนไหมโอ้ยโอ้โห ตายดิ จบไป อะไรเอ้ลูกจ๊อกไอ้ลูกจ๊อก เฮ้ย นี่มันแก๊ง บอสทั้งสี่ ซึ่งเราจะได้เจอกับมันแน่ๆ โอเค พอผ่านด่านแล้วเนาะ ผ่าน mission แล้ว มันก็จะโชว์ว่าของที่เราได้รับ skill unlock ต่างๆนี่มันก็จะมีอะไรบ้าง อ่านี่มันจะเป็นติวเตอร์สอนเราก่อน ว้าว ได้อะไรอ่ะ ได้ แมว ได้แมว อัปเกรดได้ใช้ห้าร้อย เออ อ่า ก็เนี่ยแหละ หมุนให้ครบแล้วจะได้อะไรอ่ะ ถ้าหมุนครบแล้วจะได้อะไร อ๋อ ต้องหมุนให้เต็มหกช่อง แล้วก็เลเวลเต็มด้วย เอาไว้ที่หลังแล้วกันเสียเหรียญไปโดยเปล่าประโยชน์ เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า ทีนี้มันก็จะมีการอัปเกรดของตัวละคร อันนี้คือการอัปเกรดของตัวละครนะครับ จำเป็นจะต้องมีอะไรเนี่ย Soul Stone เอาไว้อัพขั้น แล้วก็อาวุธ อาวุธเนี่ยมันสามารถ craft ได้ craft ก็คือเอาอาวุธชิ้นเดียวกัน สาม ชิ้นมารวม อย่างเช่นเราเลือกรองเท้าก็เลือกรองเท้าไป สาม อันเพื่อมารวมนะครับ ต้องเป็นขั้นเดียวกันด้วยนะ เขียวก็เลือกเขียว เทาก็เลือกเทา แล้วก็ มันจะมี item สำหรับอัปเกรด เช่นอันนี้ ถ้าเราจะอัปเกรดมันก็ต้องใช้ อันเนี้ย scroll scroll นะเหมือนเหมือนเป็นชิ้นส่วนคัมภีร์เพื่อจะมาอัปเกรดอาวุธของเรานั่นเอง มีแกลเลอรี่บอกว่าอาวุธที่ปลดล็อกแล้วเนี่ยได้อะไรบ้าง อันนี้คือ shop นะครับ ร้านค้า ก็สามารถ อันนี้จะเป็นของฟรีก็เข้ามากดดู โฆษณาอีกแล้ว ซึ่งเป็นโฆษณาที่ปลอมสุดๆ มัน โกหกเราว่าภาพมันเป็นอย่างนี้ แต่ในเกมจริงมันไม่ใช่เลยนะทุกคน โอเค ก็รับของไป นะ แล้วก็มีดูวิดีโอได้เพื่อ ดูวิดีโอรับ gem นะ นู่นนี่นั่นก็มา รับกันได้นะ หลักๆของเกมก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็จะประมาณนี้ อันนี้กดรับของ เวลาเคลียร์ภารกิจต่างๆเนี่ย เราก็จะมากดรับของตรงนี้ option มันก็จะมีให้ปรับให้ให้ setting แต่ว่าการ setting ของมันคือเปิดเสียงกับปิดเสียงแล้วก็ ปรับภาษาแค่นั้น อันนี้หลังจากเคลียร์ mission นะครับ เคลียร์ mission แล้วก็มากดรับของตามระเบียบ โอ้ย กดอีกแล้ว เผลอกดอีกแล้ว โฆษณาหลายรอบแล้วเนี่ย มันไม่ใช่อย่างโฆษณานะทุกคน อย่าไปเผลอกดเล่นเขาล่ะ เผลอไปกดโหลดมาเล่นเสียเวลา อ่ะ รับของ แต่ไม่ไม่กด แต่กดเถอะกดเถอะ <laughs> อยากได้ของอ่ะ ไม่กดมันก็ไม่ได้นะ เอาแล้วจะจบโฆษณาแล้วทุกคน ใจเย็นใจเย็น หมดยัง รับหมดยัง เอาหมดแล้ว เคลียร์สี่ขีดห้ามันก็จะได้ของประมาณนี้ เหรียญเพชร นู่นนี่นั่นก็ การเข้าไปสู้ครั้ง เข้าไปสู้ mission หนึ่งอ่ะ มันก็จะใช้เท่าไหร่ ห้าพลังอ่ะ พลังงานห้าคูณห้าเนาะ แล้วก็พวกเหรียญแมวเนี่ย เหรียญ เหรียญตีนแมวเนี่ย มันก็จะเอามาอัปเกรดตัวละคร แล้วก็อัปเกรดอาวุธ ก็ไปสะสมให้เยอะๆ เพื่อที่จะมาอัปเกรด แต่อย่าลืมว่าการอัปเกรดไม่ได้ใช้เหรียญเพียงอย่างเดียว ต้องใช้วัตถุดิบด้วย วัตถุดิบเนี่ยก็ดูแล้วว่านะไม่น่าจะได้ง่ายๆเลย มันน่าจะเก็บจาก mission เอา ก็จะเป็นจำเป็นจะต้องไปปลดล็อก auto ซะก่อน ไม่งั้นเราจะต้องกดเองเมื่อย เราอาจจะเบื่อซะก่อน ฉะนั้นไปปลดล็อกนะ ให้เคลียร์ chapter ที่ห้า แล้วค่อยมากด auto เพื่อฟาร์ม แล้วก็ talent เนี่ย เป็นความสามารถของตัวละคร น่าจะเป็นพวก พวก ability พวก skill ของตัวละคร เพิ่มทักษะ เพิ่มความสามารถให้ตัวละคร ก็ต้องใช้เหรียญอย่างมหาศาลในการอัพตรงนี้เลยนะ มันก็เลยจะต้องหาเหรียญมากเป็นพิเศษ กดเลยอะเนี่ย แล้วมันแทน แล้วแทนที่มันจะล็อกให้เลยนะ ให้เราเลือกแล้วก็ไอ้นั่นเลยอัปเกรดได้เลย มึงก็ต้องมาหมุนเป็นสุ่มอีก มึงจะสุ่มทำไม เนี่ย แล้วก็มาลงช่องเดิมๆ แล้วช่องใหม่มันก็ไม่ปลดสักที มึงฉลาดจริงๆ อ่ะโอเค กำลังจะครบหกช่องแล้วทุกคน อ่าไปไปไม่ถึงว่ะ <laughs> ไปไม่ถึง ไปไม่ถึง อ่ะอ่ะยังยังอีก ยังอีก เอ้ย ได้ช่องนึงแล้วคุณ อ่ายังอีก ยังอีกช่องไม่ยัง ยังอีก แล้วเหรียญกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหรียญหมด เหรียญหมดเลยจ้า เอาไปนว่าไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่าเป็นการอัพ ค่าสถานะของตัวละครไปเนาะ เฮ้ยมีกุญแจว่ะได้กุญแจ เปิดสิ อะไรอ่ะ บัตรริง ดูดเลือดเหรอ แหวนดูดเลือดเหรอหรือว่ายังไง เฮ้ย ได้หมวกไว้ หมวกสีม่วงด้วยอ่ะ โอ้โห อีกทีได้หมวกสีเขียว จบ เน่เน่ใส่เลยโอ้โหว้าว สวยงามสวยงาม อ่ะเหรียญหมดจ้ะ โอเค เกรดนี้ได้ไหมไม่ได้แล้วหมดแล้วเหรียญไม่พอ เฮ้ย ว้าวได้ของดีได้ของดี โอเคแล้วแหละ อ่ะเกม ตัวเกมมันเท่านี้แหละตัวเกมมันไม่มีอะไรซับซ้อนทุกคนมาเล่นกัน ขำๆสนุกสนุกช่วง เกมที่มันซีเรียสซีเรียสเราก็วางๆแล้วก็เอามา มาลองเกมนี้กันดูซะหน่อยมันไม่ไม่ได้เครียดมากและเล่นเบาๆเล่นเบาๆสบายๆคุณผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็สะสม เหรียญไปเรื่อยๆแล้วก็มาอัปเกรดตัวละครแล้วก็ไปผ่าน ภาพก็ไม่ได้คีริ้วคีเหร่นะครับแล้วก็ไม่เปลือง พื้นที่ของเครื่องด้วยใช้สเปคไม่สูง โอเคมาแนะนำกันถ้าใครสนใจก็โหลดใน store ได้ search หาเดี๋ยวจะพิมพ์เดี๋ยวจะพิมพ์ชื่อเกมใน ในหัวข้อคลิปแล้วก็ search ใน Google Store ตามชื่อที่ผมพิมพ์มันขึ้นให้เห็น นะไปโหลดเล่นกันได้เลยสนุกสนานดี อย่าลืมทุกคนกด Subscribe ให้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ